ถ้าไปอยู่กับเสกไม่อยู่กับสอน ไม่อยู่กับหลักการ มันก็เป็นเนื้องอกออกมาจากทางนู้นอย่างนี้ เดี๋ยวเสกเป่าไอ้นั่นไอ้นี่รถลาก็เคยใช้แล้ว เสกกันมาจนกระทั่งมาออกการ์ตูน กระทั่งเต่าก็เอาไปปลุกเสกกัน กระทั่งชูชก ซึ่งเป็นตัวตลกตัว ขอทานตัวโลภมาก ก็บอกว่าชูชกมีลาภ ขออะไรคนให้เยอะ ก็เลยเอามาเสก เพื่อให้คนได้ลาภได้รวย มันก็เป็นเรื่องการหวังลาภรวย ลมๆแล้งๆ ซึ่งมันไม่มีอะไรชัวร์แน่นอน มันไม่มีอะไรรองรับ ว่ามันแพ็กซิคอนไหม มันอยู่ได้ไหม มันจริงไหม คนเราจริงๆเขาก็ไปโดนคำเดียวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถึงเชื่อก็ต้องเรียนรู้ ให้ชัดเจนแจ่มแจ้ง ไม่ใช่ว่าเชื่อแล้วเชื่อเลย อย่าไปลบหลู่ไม่ได้เราไม่ลบหลู่แต่เราต้องแจ่มแจ้งชัดเจน ว่าสิ่งที่เราเชื่ออยู่เนี่ย มันใช่หรือไม่ใช่จริงหรือไม่จริง กับสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผล นะก็พยายามเถอะ อย่าพระคุณเจ้าก็อย่าพาโยมหลงเป๋ไปทางนู้นทางนี้เลย ไปทำกลางดงกลางแดด กลางแดดมันเหมือนกับว่า ตามหลักคือเผากิเลส ให้กิเลสมันเล่าร้อน แต่นี่ร้อนวิชาเที่ยวเสกนู่นเสกนี่ กลายเป็นคนร้อนวิชา ก็เรียกว่า หนักๆเข้าก็ไม่ได้เข้าความเย็น ถ้าพระเนี่ยอยู่กับคำสอนอยู่กับความอดทนเป็นตบะ แล้วก็มีระลึกนึกถึงนิพพานเป็นอารมณ์ อยู่เป็นประจำอย่างนี้เรียกว่า วันมาฆะที่พระองค์ทรงให้โอวาทไว้ เราเอามาใช้เป็นเหตุเป็นผลมาช่วยกันสอน คำเริ่มต้นเลยเนี่ยข้อที่หนึ่งเนี่ย ที่บอกสัพพปาปัสสะอากระนังปัดบาปออกจากตัวปัดชั่วออกจากใจ แล้วจะไม่ต้องเอาไอ้อะไรมาขลังมาเสกมาเป่ามาป้องมากัน แต่ที่ต้องเสกกันทุกวันนี้เพราะอะไร เพราะไม่ได้ปัดบาปออกจากตัวปัดชั่วออกจากใจ จึงต้องไฟฟ้าดิ้นรนฝนฝาย ที่จะหาตัวเสริมตัวช่วย มาอยู่ตลอดเวลา และแน่นอนละตัวขลังศักดิ์สิทธิ์ อันเกิดจากเสกเนี่ย เป็นตัวช่วย ของคนที่ไม่มีความรู้ทางพุทธศาสนาเพียงพอ ก็จะไปอาศัยตัวเสริมตัวช่วยที่เป็นแค่เนื้องอก ไม่ได้เป็นแก่นแท้ ถ้าเราเข้าถึงใจที่แก่นแท้แล้วเราจะไม่ ไปสนใจของพวกนี้เท่าไหร่หรอก หรือสนใจแค่เป็นเครื่องอุ่นใจ แต่ถ้าเรื่องซึ้งเข้าใจ ชาวพุทธเนี่ยขอเอาคำนี้มา เป็นที่อ้างหน่อยได้ไหม ที่สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ว่า ชาวพุทธพลัดหลักเพราะมัวแต่คลำหาฤทธิ์ เนี่ยพระที่พลัดหลัก ไปเที่ยวหาฤทธิ์เสกเป่ากันตะพึดตะพือเนี่ย เพราะพลัดหลักใช่ไหม ถ้าอยู่กันหลัก สัพพปาปัสสะอาการนังเนี่ย ปัดบาปออกจากตัวปัดชั่วออกจากใจแล้วก็เติมบารมี อย่าไปก่อคดีอะไรขึ้นมา แล้วก็ทำใจให้บริสุทธิ์ เยือกเย็นผ่องใส โปร่งโล่งเย็นสบาย ถ้าพระอยู่กระล่องกระลอยอย่างนี้นะ ชาวพุทธก็จะไม่เป๋ ไม่มีศรัทธาที่สั่นคลอน ไปในทางขลังศักดิ์สิทธิ์ เรื่องลึกลับ เอามาเรื่องลึกซึ้งกันดีกว่าหลักเกณฑ์คำสอนเนี่ย ที่ดีที่สุด3ข้อเนี่ย ปัดบาปให้ออกจากตัวให้ได้ จะเป็นเรื่องใจร้ายดุด่าฆ่าตี จะเป็นเรื่องลักทรัพย์ขโมยทรัพย์ เป็นบาปที่ต้องปัดออกจากมือจากใจ เป็นเรื่องของการ ชู้สาวอะไรต่างๆก็ต้องเป็นเรื่องที่คอยต้องปัดบาปเหมือนกัน ไปยุ่งกับของเขา มันก็เสื่อมก็เสียในที่สุด สุดท้าย ถ้าเรื่องเหล้ายา มันเข้ามาเยอะ เอาของขลังปาดได้ไหม ถ้าเสกแล้วให้เหล้ายา ตำบลรอบๆวัดที่พระเสกอะ ให้คนลดเหล้าลดยา เลิกเก่าไล่เก่าโกหกมดเท็จกันเนี่ย ค่อยเสกเถอะถ้าเสกแล้วอาตมาจะไปส่งเสริม แนะนำให้คน ไปเชื่อวัดเนี้ยขึ้นวัดเนี้ยเถอะ เสกให้คนหายชั่วหายเลวเนี่ย เพราะฉะนั้น หันมาสอนบ้างอย่ามัวแต่เสกเลย เจริญพร
ครับหลวงพ่อฝากถึงคนที่งมงายเหมือนมีเงินนำปัจจัยไปถวายพระองค์นี้แล้วก็มีการปิดทองที่ตัวด้วยฮะหลวงพ่อฝากถึงชาวพุทธหน่อย
โยม พระปิดทองให้โยม โยมเอาสตังไปให้ พระปิดทองให้ ปิดธรรมกันบ้างได้ไหมเอาธรรมมาปิดที่หัวใจ ตั้งแต่เรื่องคำสอนข้อแรกนะ พยายามปัดบาปออกจากตัวปัดชั่วออกจากใจจะดีกว่าทองที่มาแปะให้ลกหน้าลกตา แปะทองเนี่ยแปะกันมาไม่รู้กี่ยุคกี่สมัย บางคน ก็ เรียกว่ายอม ถ้าปิดทองทั่วตัวแล้ว9 จุด 7 จุด 5 จุด 3 จุด ว่าจะได้ผุดได้เกิดเรื่องลาภเรื่องผลเนี่ย เชื่อ ถ้าเรื่องนี้มีจริงนะ กระทรวงการคลังต้องวิ่งไปหาพระองค์นี้ก่อน เพื่อจะได้ปิดแล้วมามั่งคั่งมั่งมีไม่ต้องมาเก็บภาษีประชาชน นี่ พระได้ภาษีจากคนความไม่ฉลาด เอาไปแปะไปติดให้ ทอง มันเป็นทองเปลว มันไม่ใช่ทองแท้ ก็นี่ก็บอกอยู่แล้ว นั้นอย่าไปหลงของเทียมของปลอมอยู่เลย เอาของแท้ๆปิดธรรมที่หัวใจ ว่าจะไม่เบียดเบียนใคร จะไม่ทำร้ายทรัพย์สินของใคร จะไม่ล่วงเกินสามีปัญญาของใคร จะไม่กล่าวร้ายให้ใครทุกข์ใจกับปากของตัว และก็จะไม่ประทุษร้ายสติสัมปดีของตัวด้วยของมึนเมานานาชนิด ถ้าปิดธรรมไปในหัวใจอย่างนี้รับรองเลย มีแต่เจริญกับเจริญ